ชอบแต่น้ำสุกนะ
สี่ใบสี่ใบ อีกสามใบสามใบ รอบสุดท้าย
เริ่มเหนื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
อีกสองใบสองใบสองใบขออีกสองใบใกล้สองใบ
ลาจะอ่อนแล้วลาจะอ่อน
น้องมีแก้วสองใบไหม อ๋อเหรอโอเค
โอเคครับแก้วน่าจะมาพอดี
โอเค it's okay.
ขออนุญาตครับในโอกาสนี้ครับ
เอาขออีกสองแก้วด่วนๆมาแล้วมาแก้วมาแล้วเจอ
งั้นทุกคนช่วยกันร้องครับรอบสุดท้ายครับ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
รอบสุดท้าย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Stop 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 เดี๋ยว stop stop พี่โชคครับอวยพรก่อนครับก่อนจะทุยอยู่ด้วยกันครับอวยพร
Happy
ก็ขอให้เสกมีความสุขนะ
ครับ อวยพรครับ
แล้วก็มีความสุขต่อไปครับครับครับ
ขอบคุณมากครับเป่าเลยนะ
โอเค Happy birthday to you.
เดี๋ยวนะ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 แป๊บนึง อู้
Oh shit.
1 2 oh no.
Oh my Buddha.
No no
Thank you, Chris. Thank you.
Yo yo yo
Thank you. ขอบคุณครับ
เซโลโซ
ขอบคุณครับ
ลืมลีโอบ้างนะ แม่งแฝงเว้ยแฝงเว้ยแฝง
เออ
มาจากบุญรอดแฝงนิดนึง
ไม่ตกไม่ตกไม่ตกเทรนไม่ตก
แฝงเข้าไปแฝงเข้าไป
เมื่อกี้เพิ่ง11 รอบเอง
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะ โอเค
Yeah.
พี่โชคครับ
ครับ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 ขอบคุณครับมากครับ
ขอบคุณพี่นะขอบคุณครับ
ครับ
พี่อูบอกว่าเล่นจนส่างอะครับผม
เอาแม่ไปไหนแม่ให้แม่
ต่อมายังไม่ค่อยเข้าที่ตอนนี้เข้าที่แล้ว
แม่ไปแล้ว นะ น้องกวางตัดเลยลูก กวางตัดเลยลูก
มันเละแล้วอ่ะ
เละเลยเหรอ นี่เป็นวันเกิดที่แบบ